ความเดิมตอนที่แล้ว
ใส่อยู่ใส่ความเดิมตั้งแต่ อ๋อลืมไปคานตัด <laughs> เขา intro แมงเลยครับผม
lightkira channel สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ คุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับ วันนี้เรามาต่อกับเกม Among Us โกหก
เพื่อนตายควายล้มกะละมังแตกประตูพังอะไรวะ นั่นแหละ
จวดกันเลยครับ
ผมไม่ได้แยกกับเพื่อน
ที่ไว้ใจ
โอเค
บอกเขา
เอาละพลอยไม่ได้เป็นเจอกัน
อีกแน่ๆกูว่า โอ้โหวันนี้แม่งมีแต่คน แล้วกูก็ตายหาตลอดเลยชิบหายเลยกูไปละกูไม่อยู่แล้ว ทำงานชีวิตนี้ขอ อุทิศให้กับงานการและอาชีพ ที่ผมนั้นได้ร่ำเรียนแสวงหาสอบความรู้ในการเป็นกัปตัน เอาละครับเราก็จะส่องเส้นทางที่เราจะเริ่มบินก็คือตามหายานที่หายไป ผมก็เริ่มจูนหาแล้วว่ายานอยู่มองไหน ผมยังไม่เห็นยานยังไม่ใช่ยังอีกยังที่ไหนยานอ้าว อย่าเพิ่งฆ่ากูนะกูจะเหงา อยู่ไหนอะ เอ้า เอ้า เอ้าใส่วะ เอ้าพวกแมนเอ้า เดี๋ยวก่อนโอ้โหมึงรีบอยู่นี่เนี่ย โคตรนานเลยกูดีนะไม่ตาย อุ้ยห้องนี้มีงานห้องนี้มีงาน ทำงาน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  ดูทำงานดูทำงาน ยิงปับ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 เรียบร้อย เฮ้ยเขาใช้ปุ่มเหรอวะทำไมวะเอาแล้ว
ใครอยู่กับสีดำว่างสีดำตาย
เอาไอ้ผมอยู่ห้องที่ประจรเลยกำลังเช็คเหมือนกัน
ต้นเกมเลยเหรอ
อ้าว แบงค์อยู่กับผมลุงหนึ่งดูดาวน้องอัน
เดี๋ยวแบงค์อยู่กับพี่จ่าได้ไงแบงค์อยู่กับพลอย
ไม่ใช่แบงค์วิ่งสวน วิ่งสวนเพราะว่าแบงค์เดินตามพลอยตลอดเวลาแล้วลุงหนึ่งดูดาว
แบงค์เลย
แล้วทำไมแบงค์ถึงเดินตามพี่พลอยอ่ะเป็นกันทั้งคู่อีกแล้วปะเนี่ย
มาทำ quest ขึ้นเห็นไหม
ลุงหนึ่งกำลังดึงดาว
แต่พี่อ่ะที่พี่สงสัยที่สุดเลยนะ จ่ายังไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยว
ผมมากับแครอทแล้วผมไปเจออาจารย์อ้นที่วิ่งสวนมา เพราะฉะนั้นก็ผมต้องถามคุณฮันนี่บีเอสเกอร์กับคุณนาวิบีเอสเกอร์ครับผม
ผมอยู่ที่ประจรถามพลอยดิ
หนูอยากไปทำของหนูปกติหนูเอกเทศอยู่แล้วจนกว่าจะเสร็จ โอ้โหถ้าขนาดนี้ก็
<laughs>
หอมจริงๆหอมจริงๆหอมจริง
หอมจริง
ฟังจากเสียงน้องพึ่งพูดน้องพลอยเป็นแน่นอน
เดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้ผมเชื่อ
ได้ไวมาก
เฮ้ยไม่ได้เป็น
ไม่แล้วไม่มีเบาะแสเลยว่ะ
ไม่เผื่อแบบมีคนเจอสีดำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมคิดว่าต้องเป็นหนึ่งในฝั่งของสีแดงชมพู
หนึ่งใน lightkira Channel
ทั้งแถบขวาทั้งหมด
เดี๋ยวพี่อยู่ขวาล่างกันห้อง
แถบซ้ายคนดี
ผมขอ
แถบขวา
ผมขอสลับไปซ้ายบ้างได้ไหม
แถบขวาทั้งหมดเนี่ยน่าสงสัยอันนี้ผมเห็นช่วย
เห็นช่วยด้วย
คุณหอมคุณสงสัยแปลกๆนะคุณสงสัยผิดเมื่อกี้คุณเพิ่งยืนยันตัวเองเองนะแล้วคุณมาสงสัยพวกผม ขอย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย
ผมให้โอกาส
ตายฟรีว่ะ
ผมให้โอกาส
ผมให้โอกาสให้โอกาส
ป๊อปตายฟรี
ให้โอกาสนะให้โอกาส
เพื่อนรักผม
บ๊อบจะต้องไม่ตายฟรี
ใช่
เพื่อนรัก
ผมว่าพี่แซมทำ
ไม่เป็นไร ตายมีดตายปืนก็ดีกว่าจุ่มลาวาตายวะ
<laughs> ผมว่าพี่แซมว่ะนาวิกว่ะ ผมว่านาวิก คนที่น่าสงสัยคือนาวิกกับน้องพึ่งสีม่วงกับสี ขาวครับโอ้ไม่ โอ้ย มับช้าๆ <laughs> สักทีเฮ้ย สักทีบ้าเอ้ยไปโคตรด่านเลย หลุดการไปฟังเลยกู ฟุกไม่ไปว่ะฟุกไม่ไปว่ะ ฟุกฟุกฟุกไปฟุกฟุกไปฟุกฟุกพี่อยู่กับฟุกพี่เชื่อฟุกได้เฮ้ยฟุกสุดยอดฟุกทุกอย่างไม่ปกติแล้วฟุก พี่ขอไปนี่ก่อนนะ ผมต้องรักษาชีวิตตัวเองด้วยการทำงาน เฮ้ยฟุกสุดยอดฟุก เฮ้ย โอ้โห return ในอีก58โอ้โห อีกนาทีหนึ่งเจอกันพี่น้อง ฟุกฟุกตามพี่มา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 มาอยู่กับพี่หน่อยมานี่มานี่มานี่มาอยู่กับพี่หน่อยฟุกฟุกอยู่กับพี่หน่อย กูว่าใช่นาวิกอย่าไปจากพี่นะฟุกอยู่กับพี่ก่อนอยู่กับพี่ก่อนฟุก ดึงถังนานเกินไปแล้วนะนาวิกอะรอ report เลยเอ๊ะมาทำที่ต่อได้ไงวะกูว่าใช่ละ ฟุกฟุกมานี่ไปไปไปฟุกมานี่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 ฟุก ผมว่าใช่นั่นไงใช่แน่ๆฟุก
ผมเจอศพที่ห้องกล้อง
นี่ไง
ฟุกรู้สึกเหมือนพี่ไหมว่ามีคนกดขยะนานผิดปกติ
ใช่ครับ
ใช่ผมก็เห็นมีคนกดขยะนานมาก
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะขยะนี่มันก้อนใหญ่จังเลยนะ
สีอะไรสีขาวใช่ไหม
สีม่วงครับ
คุณอยากทำอะไรคุณทำเลยดีกว่า อ่ะ
เพราะว่า
ถ้าคุณไม่ไว้ใจผมขนาดนั้นคุณก็ทำผมเลยก็ได้
เพราะว่าเขากดขยะผมอยู่กับฟุกตรงนั้น
เอ๊ะทำไมขยะมันชิ้นใหญ่จังเลยนะ
ไม่เลยคือผมอ่ะยังไม่ได้เข้าเครื่องผมดูก่อนว่าใครเดินมาบ้าง ผมยังไม่ได้เข้า
แต่ผมว่าถ้าศพเนี่ยถ้าพี่แซมเป็นนะแต่ศพเนี่ยพี่แซมไม่ได้ฆ่า
ผมสามารถยืนยันตัวตนของแซมได้ตรงที่ว่าแซมเขาขึ้นไปซ่อมไฟซ่อมอะไรนะแปะมือ
แปะ
กับเทพอาจารย์อ้นแล้วทีนี้แซมแยกไปทางซ้าย
แล้ว
ผมเดินตามอาจารย์อ้น
และอันล่าสุดที่พี่แซมทำนี่คืออะไรพี่อันต่อจากกดขยะคืออะไรพี่กดทันปะกดทำทันไหม
ขยะเหรอ
ตอนเสร็จจากขยะที่พี่มาตรง
ขยะแล้วก็ไปไอ้นี่ไงที่มันไอ้โหลดไฟล์อ่ะ
เอ๊ตรงนั้นมันเป็นที่ซ่อมไฟไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันเป็นรูป Wi-Fi มันเป็นโหลด Wi-Fi เนี่ย
พี่ไม่เกี่ยวว่าเป็นรูปสัญญาณอะไรแต่พี่ทำอะไรต่างหากพี่อย่าเอารูปข้างหน้ามา
ก็โหลด Wi-Fi ไง
มันเป็นที่ซ่อมไฟสแกน
ลุงมันไม่ใช่ที่โหลด Wi-Fi แล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้ 5G แล้ว
ผมขอถาม น้องพึ่งทำอะไรอยู่
หนูกำลังเดินเล่นแล้วก็เดินไปดูชีพจรหนูอยาก
เดินเล่นเดินเล่นเหรอครับ
หนูเดินทำเพชรอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะยังไง
ว่ะ
ขอเอาน้องพึ่งว่ะ
จ่าผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณเขาหลุดปากมาแล้วเขาเดินเล่นเขาหลุดปากแล้ว
ต้องโบยพี่พึ่งด้วย
เขาหลุด
กูเปิดเลย
เขาหลุด
เปิดให้ก่อนเลย
ผมเชื่อคำว่าเดินเล่น
ใช่ผมเชื่อเดินเล่น คุณมาเดินเล่นแล้วคุณปาดไปพลอยผมงี้ไม่ได้คุณเดินเล่นปาดเพื่อนรักเทพบ๊อบผมงี้ไม่ได้นะครับ
ใช่ พลอยไม่ผิด
ใช่
ฆ่าเพื่อนรักพี่ใช่ไหม
หนูไม่
จะต้องไม่ตายฟรี
หนูฆ่าแล้ว
ใช่
บาป
ตกลงโหวตใครโหวตจ่าเหรอ
ทำไมหนูสงสัยพี่จ่าอะ
ทำไมทุกคนพี่หอมหนูจะรอเจอพี่ตอนที่ปรากฏตัวพี่
เทพบ๊อบจะต้องไม่ตายฟรี
เฮ้ยจ่าจะมาผมจัดการให้คุณแล้วอ้าว
ผมโหวตคนที่ผมสงสัย
เว้ย ผมว่าชิบหายกันหมดแล้วทีนี้ ซ่อมไฟด่วนเลย กัปตันต้องมาซ่อมยานซ่อมห้องประชุมซ่อมทุกอย่าง ไปละทีนี้ก็ไปต่อละไปแล้วกูไปละไปแล้วเว้ย ผมถึงมีคนตายอีกแน่เลยกูว่าเนี่ยโอ้นี้แน่ๆเลยสักหน่อยเนี่ยกูแน่ พี่อัลล่ะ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 เอาผมจะกลับไป ไฟล์ก่อนผมต้องรีบจูบกัปตันวิ่งวิ่งกัปตันแลนแลนเขาแลน ขึ้นข้างเทิงแบงค์อย่าฆ่าพี่แบงค์อยู่กับพี่ที แบงค์ไม่ตามกูฆ่ากูตลอดเลย รอ เรียบร้อยสวย มาแบงค์ตามพี่มา พี่เชื่อใจแบงค์รอบนี้ คราวที่แล้วกูเชื่อใจมึงสองรอบมึงฆ่ากูสองรอบเลยนะแบงค์ แบงค์ แบงค์ แบงค์เอ้ย
ลุงตอนแรกเดินผ่านใครมาบ้างนะ
พี่จำภาพไม่ได้ว่ะแบงค์ แต่พี่ก็รีบกดไปไปวะน่าจะเดินต่อสักหน่อยปะแต่มีคนเพิ่งเข้ามาต่อเรานะเห็นป่ะที่มีมันปิดไม่ให้เรากดอ่ะ
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ตอนแรกที่ประตู มันเปิดใช่ไหม
ผมน่าจะเดินต่อว่ะเนาะจะได้ อยากทราบตำแหน่งล่าสุดครับอยู่ใครอยู่คนเดียวอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่กับอาจารย์อ้นตลอดเวลาเลย
ตรงไหนครับ
ตรงไหนวะอาจารย์อ้น ผมดึงขยะ
วิ่งทั่วแมปเลยอ่ะ
แล้วผมวิ่งไปซ่อมไฟอ่ะเดี๋ยวผมบอกกันเลยนะผมเกิดปุ๊บผมวิ่งลงล่างปุ๊บขึ้นไปซ่อมไฟแล้วซ่อมมันซ่อมเสร็จแล้วตรงที่ซ่อมไฟมีลุงมีแบงค์มีจานอ้นแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายลงมาเดินลงมากดขยะอาจารย์อ้นรอผมอยู่แล้วผมก็วิ่งกับอาจารย์อ้นตลอดเวลา
แล้วก็ไปเจอกับพวกคุณตรงกลาง
แล้วผมก็ไป จบที่ห้องชีพจร
อ่าฮะ
ใช่
ผมทำ quest สุดท้ายเสร็จแล้วแล้วผมกำลังจะกลายเป็นคนโรคจิตที่กำลังวิ่งตามลุงหนึ่ง
แล้วพี่แซมอ่ะผมเห็นตอนไอ้นี่ปุ่มมาเห็นพี่แซมยืนอยู่เฉยๆก่อนอ่ะ เดินผ่าน
เฉยๆมันคือเกิดขึ้นมาแล้วมันยืนอยู่เฉยๆมันแปลกตรงไหนวะ
ไม่ผมเห็นคน
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
แล้วก็ไปเจอที่ซ่อมไฟ
ผมอยู่ขวาบน
แล้วคุณทำอะไร quest ขวาบนคุณ
quest อะไร
ผมไปสแกนตัว
พี่ quest สแกนตัวมันหมดแล้วนะ
เหลือผมยังไม่ได้ทำ
พี่มันขึ้นนะพี่
ผมด้วยผมยังไม่ได้ทำสแกนตัว
แต่
เมื่อกี้ ถูกต้องแล้วที่ว่าจ่าวิ่งตามผมมาตลอดเลยวิ่งตามผมไปหนังอินเดียเลย
ตอนนี้
แล้วจ่าคือจ่าบอกทิ้งขยะแต่จ่าทิ้งขยะนานมาก
เพราะผมดูก่อน ว่าพี่ใครอยู่ไหม
ใช่ป่ะแต่ตอนจ่าเดินออกมา บาร์มันยังไม่เลื่อนเลยนะ
ถ้าผมเป็น
จะเอาใครอ่ะเอาเลย
เดี๋ยว
ผม skip นะผม skip เพราะว่า จะมีโอกาสครั้งหนึ่งยังมีโอกาสไป
โอ้โห
แซมตายปะ
ตายก็บ้าแล้วไม่มีใครโหวต
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไป แค่งานก็เหลือตั้งเยอะชีวิตกูมาแบงค์มากับพี่แบงค์ CSR เอ้ยจ่าอยู่กับผมหน่อยจ่า จ่าเข้ามาว่ะเฮ้ยคุณจ่ามาได้ว่ะเฮ้ยสุดยอดแทบจ่าผมรักคุณผม เล่นสเปคคุณมากเลยแทบจ่าดาวน์โหลดไฟล์แป๊บเดี๋ยวผมมาดูแลผมด้วยนะจ่าอย่าขึ้นขอละอย่าจ่าอย่าเด็ดหัวผมจ่าอย่าเด็ดหัวผม ต้องรีบไปทุกคนต้องรีบไปเดี๋ยวเราแพ้ทุกคนรีบไป เปิดเดี๋ยวนี้เลย 40 วิแล้วเร็ว40 วิไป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 อ้าวเฮ้ยเรียบร้อยป่ะ เฮ้ยไม่มีคนตายจริงเหรอวะ จริงดิ เฮ้ย แซมอยู่นี่มีใครตายปะไม่มี ไม่มีจริงไม่มี ไปเช็คผมไปเช็คเดี๋ยวหาว่ากูเดินไปทำไมตอนนั้นอีกเทียบจากฆ่ากูแน่เลยกูหลบก่อนนะหลบก่อน ซ่อมไฟอีกแล้วหนูมากัดมันหลายเลยเนาะที่ผีกระไดเนาะคือ โอ้เหลือแค่สุดท้ายละ เทพจ่า เทพจ่าทำอะไรเทพจ่าเทพจ่าทำอะไรเทพจ่าทำอะไรปะ ฮะ ผมมีแค่อันเดียวมีแค่อันเดียว ไปเร็ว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  ชิบหายเขาตัดไฟอีกแล้วผมต้องรีบผมต้องรีบก่อนเขาจะฆ่าคนอื่นผมต้องรีบผมอยู่ใกล้ที่สุดผมต้องรีบ เทพจ่าเทพจ่าเทพจ่า แซมอยู่นี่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  นี่ผมรอ report เลย เอาดิเอาดิแซมปวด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 ผมถอยผมถอยผมถอยผมรอ report ดูวะ เอ๊ยยังไงกันนะยังไงกันนะ โอ้ยจามนั่นไงมีคนนินทากูแล้วรู้เรื่อง แบงค์พี่ขอละอย่าฆ่าพี่เถอะ ถ้าไปฆ่ามึงแฮตทริกกูเลยนะแบงค์นะ ถ้าแบงค์ฆ่าพี่แฮตทริกนะแบงค์นะ นี่ได้จากผมมาอีกเรียบร้อยป่ะผมสบายใจละผมเสร็จละ เอาแล้วไงเหลือใครครับตามแบงค์ตามมานี่แบงค์ตามมานี่แบงค์ตามมานี่ตามมาตามมาตามหอมมาตามหอมมา ตามหอมไปตามหอมไป อะไรอะไรทำอะไรที่นี่เขาทำอะไรที่นี่ ทำอะไรที่นี่ทำอะไรที่นี่เอ๊ะหอมน่าสงสัยนะ เอ๊ะยังไงยังไงเอ๊ะยังไงนะยังไงนะ โอ้โหไอ้ฟุกแตกแล้ว ฟุกแตกแล้วฟุกแตกแล้ว มาต้องคุยกันหน่อยละ
อ้าว
ฟุกได้จากเราไปแล้วครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เจอตรงไหนอะ
ยังไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอครับดูชีพจร
แหมแต่ละคนที่อยู่แม่งตัวเป้งๆนั่นเลยชิบหาย เออตัวเป้งด้วย
แต่ละคน
ลุงทำ quest เสร็จหมดยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวลุงพาผมทำ quest หน่อยดิ
ผมก็เสร็จแล้ว
ได้ เฮ้ยแซมเสร็จตามผมมาดิวะ
ในฐานะที่ผมผู้ใหญ่สุดในนี้ผมขอโหวตคุณหอม
เฮ้ย
ผมมีหลักฐานอยู่
หลักฐานคืออะไรครับ
หลักฐานว่าคุณยังไม่ตาย
จะดีเหรอพี่
เฮ้ยตอนที่พลอยตายอ่ะเราเห็นเศษเล็บขบของคุณจ่าวางอยู่ข้างๆ
อาจารย์อย่าดึงเวลาเลยอันนี้มันไม่ใช่หลักฐาน
เอ้ย
ถ้าเอาออกไปหนึ่งคนตอนนี้เสียเขาเรียกอะไรอ่ะ เสียโอกาสเยอะมากนะ
เสียกำลังพลเสียกำลังพล
ใช่เสียเยอะมากนะ
หมายถึงว่าฝั่ง impostor เสียกำลังคนใช่ไหมถ้าผมเอาจ่าออกอ่ะ
ถ้าผีเหลือ2เราโหวตเราจะแพ้ทันที แต่
ถ้าผีเหลือ2ผมว่าตาย
ไม่จริงๆแค่ผีเชือดแค่หนึ่งก็ตายแล้วเหมือนกัน
ตายเร็วกว่านี้แน่
จริงใช่ใช่แค่หนึ่งก็ตายแล้วเหมือนกันนั่นจะเป็นอะไรไปถ้าเราจะเลือกโหวตสักคนวะ
ผมโหวตหอมก่อนละถ้างั้น
มันจะมาเกิดความเสี่ยงแล้วจะเสี่ยงตรงนี้เลยไหมล่ะ
ผมเสี่ยงไปแล้ว
ถ้าพลาดเราก็รู้กันเลย
ผมไม่กล้า
ง่ายเหมือนในเรื่องอเวนเจอร์ถ้าเราแพ้เราจะแพ้ด้วยกัน
อเวนเจอร์อีแซงกาลากาโบนี่มา
ผมตามเสียงส่วนใหญ่แล้วกัน
เสียงส่วนใหญ่เลือกนาวิก
ไม่
<laughs>
แต่ผมอะถึงแม้อาจารย์อ้นจะบอกว่าผมเป็นแต่ผมก็มั่นใจ ว่าอาจารย์อ้นไม่ได้เป็นเหมือนกัน
นี่
เพราะใช่เพราะว่าหลายทีแล้วพี่เขาอยู่กับผมอะแต่พี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผม
ผมยังไม่ได้เป็นเลยผมรอเวลาจะเป็นอยู่เนี่ยเพราะผมจะได้
ลาก่อน
ฆ่าบ๊อบ
ทุกคน ลาก่อนครับ
ไม่ใครโหวตเลย เอาว่ะ
ผมสคริปต์ให้เทพจ๋า
เอาว่ะ
แล้วออกไหม
ไม่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมรู้แล้ว
ชิบหายแล้วทุกคน รีบเลย แบงค์อยู่ไหนแบงค์ทำงาน แบงค์ทำงานพี่ตามด้วยไป พี่ตามด้วยไปไหนพี่ไปด้วยแบงค์ มาไปด้วยมาไปไหนพี่ไปด้วยแบงค์บอกตามใช่ไหมได้พี่ตามเลยแบงค์ไปแบงค์ไปพี่ดูแลเอง พี่จะดูแลแบงค์เอง เราต้องอยู่ตรงนี้ ต้องซ้อนกันอยู่ เราต้องซ้อนกันอยู่เขาจะได้ฆ่าไม่ถูกคนเว้ยทุกคนเขาจะฆ่าแบงค์ผมจะได้ report เพราะถ้าฆ่าผมอ่ะแบงค์จะเจอกล้องบังเว้ย เทพจ่าวิ่งมาทำไมโดยที่ไม่ทำงานวะ เขากดไฟเทพแซมก็กดไฟยังไงอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี่แยกเขาจะฆ่ามานี่มานี่ แบงค์มาแบงค์ ไอ้แบงค์ เทพแสบฆ่ากูแน่เลย อีกฝั่งไม่สแกนพี่แซมไปดูอีกฝั่งพี่แซมไปดูอีกฝั่งเดี๋ยวนี้เลย ไปดูอีกฝั่งเดี๋ยวนี้พี่ไปเดี๋ยวนี้เลยพี่เลย10 วิไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวนี้พี่อย่าเฝ้าพี่อย่าเฝ้า โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ใครไปทำเมื่อกี้ผมขอดูหน้าดิ ผมขอดูหน้าดิใครทำวะ ไอ้แบงค์แตก เทพจ่าแน่เทพจ่ารอดถูกไหมใช่ อ่ะ
อ้าวอย่างนี้แปลว่าเหลือคนเดียวสิ
ใช่เหลือคนเดียว
ผมว่าพี่แซมเราต้องสรุปแล้วพี่รู้แล้วแหละว่าเป็นใคร แบงค์ตายระหว่างทางเดินจะไปทางซ้ายมือ
ลุงคิดว่าไง
ลุงอยู่กับแซมเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้ทางนั้นผมชัวร์แล้ว
ผมว่า
ก็อยู่ที่ว่ามันจะออกมาหน้าไหนเท่านั้น
แบงค์จะไปช่วยกดทางซ้ายแน่ๆแล้วแบบระหว่างไปน่าจะโดนจากใครสักคนละปาดปั๊บไปตรงนั้นน่ะผมไม่แน่ใจว่ะแต่แบงค์ตายระหว่างทางไปแต่ผมอยู่ขวานานแล้วผมรออีกฝั่งอยู่เนี่ยแล้วพี่แซมก็ขยับอยู่กับผม เหลือสองคนอ่ะพี่แซมพี่คิดว่าไงแต่ผมคิดว่าจ่าว่ะ
เดานะอันนี้มั่วนะ
มั่วเลยมั่ว
ตามนะ
มั่วเลยผมมั่วเลย เราต้อง victory ดิวะพี่
ตุ๋ม
ถ้าไม่ victory ก็เหลือคนเดียวแล้วพี่
มันต้อง victory เอาแล้วงานหยาบ
พี่แซมอยู่ผมพี่เรากด4 3 4พี่รอ ไอ้จะมาแล้วไม่ใช่พี่อ้นเหรอวะโอ้ยไอ้พี่อ้นด้วยความเคารพนะพี่นะ รอเลย กูรอกดเลย เราต้องชนะเราต้องโหวตพี่แซมยังไงเราก็แพ้ตอนเราถูกฆ่า cooldown เท่าไหร่วะกูไม่รู้ พี่แซมวิ่ง 5 4 3 2 1 รอไป พี่แซมเรามาจบวันนี้กันเลยพี่
จัดไปเรียบลุง รู้สึกว่าเขาจะมั่นใจเกินไปแล้ว
ผมว่า
ทำไมเขาเป็นอะไรกับจ่าเนี่ย
ถึงเวลาแล้วล่ะเราต้องกอบกู้ศพทุกศพกลับมาให้ได้
ถูกต้องเรียบลุงจัดไป
เอาเลยพี่เอามา
เอา
พี่อ้นพี่อะไรจะพูดไหมพี่ เงียบเลย
แซม ทำไมแซมเป็นคนอย่างนี้
ไม่ผมไม่ได้โหวตพี่เอ้าผมไม่ได้โหวตลุงผมโหวตตัวเอง
ฮะ
ผมล้อเล่นผมโหวตคนที่ลุงคิดนั่นแหละ
ใช่ไหม สุดท้ายแล้วแหละจ้ะทุกคนได้เวลากลับบ้านกันดีกว่า เราต้อง victory พี่
นั่นแหละ impostor victory
ถ้าพลาดตอนนี้กูจบแล้ว กูจะโดนเอ้ยยังไงวะกูไม่ไว้ใจตัวเองแล้ว
Victory
ทุกคนเงียบอย่างนี้เลยนะ เงียบเลยนะกูเป็นคนเอาน้องพึ่งออกแล้วอาจารย์อ้น
โคตรเหนื่อยกูบอกเลยกูเหนื่อยมาก
โอ้โหพี่แซมไม่ยังโหดสัตว์ ไม่มีใครสงสัยเลย ผมตบมือเลยเฮ้ยทิปลุงว่ะเอาทิปแซมว่ะเอาทิปแซมอยู่ดีๆเอา
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนเฉย
โคตรเหนื่อยเลยทุกคน
ตอนนี้
ลุงหนึ่งอย่างนี้ด้วยนะ
อยากถามความรู้สึกลุงหนึ่งอ่ะ
ป้าแซมเรา
ลุงหนึ่งรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกลุงหนึ่งรู้สึกยังไงลุงหนึ่ง
รู้สึกครับรู้สึกไง
ขอสัมภาษณ์ลุงหนึ่งหน่อยค่ะ
ลุงหนึ่งลุงหนึ่งครับ
เราจบเรื่องนี้กันเถอะครับ
ลุงหนึ่ง
ผมคิดว่าลุงรู้ตั้งแต่ฆ่าแบงค์แล้วเพราะพี่แซมคือวิ่งปาดแล้วลุงเพิ่ง
ใช่
เลย
ผมก็คิดว่ารู้แล้ว
ทุกคนครับทุกคนครับ
เรามากอบกู้กันเถอะครับ
เรามา victory
ทุกคนครับ เราเริ่มตามใหม่กันได้นะไม่เป็นไร
โอเคครับวันนี้ขอตัวจบพิธีต่อแล้วกันแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าคลิปหน้า part หน้าครับวันนี้วันอะไรก็ไม่รู้ไม่ชนะสักทีเลย วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ